ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยรอบปกติและ วี ไอ พี ของเจ๊ฟองเบียร์ วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองห้าหกหก แนวทางฮานอยวันนี้วิ่งรูด เจ็ด เจาะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง และ เจ็ดสี่ เม็ดเดียว เจ็ดหก ชุดสามตัว เก้า เจ็ด หก สาม เจ็ด ห้า และ ศูนย์ เจ็ด สอง ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยเจ๊ฟองเบียร์
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ